ยกทัพมาระเบิดความมันความสนุกแบบสุดเหวี่ยงใน BU Open House สองพันยี่สิบสาม กับคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งคณะนิเทศศาสตร์มกรุงเทพมีทั้งหมด สิบ สาขานะคะ แต่คลิปนี้เราจะพาไปดู ห้า สาขาแบบ Full Options กันก่อนเลยค่ะ พามาดูสาขาแรกกันก่อนเลยค่ะ กับสาขาวิชาศิลปะการแสดง หนึ่งในสาขาสุดฮิตที่เต็มเร็วแทบทุกปี ในงานพบกับโชว์สุดจึ้งจริต พี เอ ร้องเล่นเต้นกว่า สิบ โชว์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโปรเจคเตอร์จากบริษัท Panasonic ให้น้องๆ รับชมและตื่นตาตื่นใจไปพร้อมๆกัน โดยมีรุ่นพี่ศิลปินมาโชว์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่อะตอมณฐาภพ พี่บิ๊กบูมจิรายุ และพี่ภูมิเดอะสตาร์ค่ะ ไปต่อกันที่เวิร์กช็อปการจำลองจัดรายการวาไรตี้เกมโชว์สาระบันเทิง พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษในห้องเรียนสตูดิโอของรุ่นพี่ บี อาร์ เอส กับสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และการผลิตสื่อสตรีมมิ่งค่ะ ให้น้องๆ ลองใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทัวร์ห้องจัดรายการ พร้อมเรียนรู้กระบวนการการผลิตสื่อต่างๆ อีกด้วยค่ะ สายอีเวนต์ชอบคอนเสิร์ตห้ามพลาด สาขาวิชาการผลิตอีเวนต์และการจัดการนิทรรศการและการประชุม โดยรุ่นพี่อีเวนต์ BU ยกงาน Mini Music Festival มาไว้ที่สตูดิโอกันเลยทีเดียว ให้น้องๆ สนุกไปกับเบื้องหลังการสร้างสรรค์เทศกาลดนตรี และโปรดักชันสุดยิ่งใหญ่ ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ตามสไตล์คนอีเวนต์ และยังมีศิลปินมาโชว์บนเวทีจริง ๆ อีกด้วย ไปดูอีกสาขาที่จัดเต็มทั้งเทคโนโลยีและแสงสีเสียง เหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลก กับสาขาวิชาการผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์และประสบการณ์ดิจิทัล รุ่นพี่ ซี ดี อี เขาจัดโชว์เปิดประสบการณ์ใหม่เหนือจินตนาการ ผ่านเรื่องราวและภาพกราฟิกสุดว้าว จำลองภาพสามมิติกับสภาพแวดล้อมเสมือนจริง โดยใช้เทคนิค Interactive ทรี ดี Projection Mapping ผ่านอุปกรณ์ล้ำสมัยและสื่อมัลติมีเดียต่างๆ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
มักนิเทศ ก็ได้ไปเบิ่งหลายหลายสายของนิเทศเนาะโดยเฉพาะจัดอีเวนต์มันแบบเออเป็นตาม่วนดีแล้วก็มันมีหลากหลายมีพวกจัดเสียงจัดอ่าเอฟเฟกต์ต่างๆ การฉายภาพ
สถานที่การจัดงานดีครับผมแล้วก็
อ่าพี่ๆก็ดูแลดีครับผม
นะครับผมชอบนิเทศมากครับ
นอกจากนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม อีกเพียบ ณ เวทีกลางที่ลานวงกลม และรับชม BU X จี เอ็ม เอ็ม Soundscape Music Contest การประกวดดนตรีของน้องๆมัธยม ได้ปล่อยของพร้อมเป็นศิลปินหน้าใหม่ของวงการค่ะ และยังมีกิจกรรมอีกหลายสาขาของคณะนิเทศศาสตร์มกรุงเทพ รอติดตามคลิปถัดไปกันได้เลยค่ะ